เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นที่บ้านพักนายทหารท่านหนึ่ง ในจังหวัดราชบุรี เป็นเรื่องที่คุณนัทเขานำมาเล่าให้ฟัง ผ่านมาได้ประมาณสัก แปดเก้า ปีแล้ว ในตอนนั้นคุณนัทเขาเป็นทหารเกณฑ์ พอดีว่าในกรมเนี่ยมันมีการแยกทหารขึ้นกองร้อยกับกองพัน ปรากฏว่าคุณนัทเขาได้ถูกเลือกให้ไปอยู่กองพัน และพอดีผู้พันที่เขาเป็นหัวหน้า เขาต้องการหาคนไปทำความสะอาดบ้านพัก ซึ่งบ้านหลังเนี้ยมันตั้งอยู่ในจังหวัดราชบุรี คุณนัทเขาก็เป็นคนอาสาไปทำ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยพอเพื่อนๆเขารู้ข่าวว่า คุณนัทจะต้องไปที่บ้านพักหลังเนี้ย พวกเพื่อนๆก็เลยเดินเข้ามาทักกับคุณนัทว่า เฮ้ย มึง ระวังตัวไว้นะเว้ย กูเคยได้ข่าวมาว่าบ้านผู้พันเนี่ยเขามีอะไรแปลกๆ แต่ด้วยความที่คุณนัทเขาเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีอยู่แล้ว พอเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกเฉยๆกับคำพูดที่เพื่อนเนี่ยพูดมา เขาก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ จนเวลาก็ผ่านไป พอถึงวันที่เขาจะไปบ้านพักหลังเนี้ย ในหมู่ก็ได้เป็นคนขับรถไปส่งคุณนัทถึงหน้าบ้าน แต่ว่าในหมู่เนี่ย แกไม่ยอมลงจากรถเลยนะ เขาแค่มาส่งที่หน้าบ้านเฉยๆ แล้วเขาก็หันมาคุยกับคุณนัทว่า เออ นี่ เดี๋ยวเอ็งเปิดประตูเข้าไปแล้วอ่ะ ไม้กวาดจะอยู่ตรงนู้นนะ ไม้ถูพื้นจะอยู่ตรงนี้นะ ไอ้นั่นอยู่ตรงนั้น ไอ้นี่อยู่ตรงนี้ เขาเพียงแค่บอกว่า อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย มันอยู่ตรงไหนก็เท่านั้นเอง แล้วเขาก็พูดออกมาคำหนึ่งว่า เออ อีกอย่างอ่ะ ทำความสะอาดแค่ชั้นล่างพอนะ ไม่ต้องขึ้นไปชั้นสองโดยเด็ดขาด พอคุณนัทเขาได้ยินแบบนั้น เขาก็แปลกใจ เขาก็เลยถามไปว่า เอ้า ทำไมล่ะครับหมู่ ในหมู่เขาก็ตอบกลับมาว่า เออ เอาน่า เอ็งไม่ต้องอยากรู้หรอก เขาสั่งมาว่าให้ทำแค่ชั้นล่างก็พอ พอแกพูดจบ ในหมู่ก็ขับรถออกไป คุณนัทเนี่ยได้แต่คิดในใจว่า เอ๊ะ ทำไมคำพูดมันถึงดูแปลกๆวะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้คิดมากอะไร เขาก็หันไปหน้าบ้าน เปิดประตูรั้วเข้าไป ลักษณะตัวบ้านเนี่ย มันเป็นบ้านไม้หลังใหญ่เลยนะ มีสองชั้น บริเวณหน้าบ้านเนี่ย มันจะมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ตรงหน้าบ้านเลยหลังหนึ่ง ในจังหวะที่คุณนัทเขาเปิดประตูและก้าวเท้าเข้าไปในบ้านเนี่ย ความรู้สึกบางอย่างมันก็ผุดขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ รู้แค่ว่าบ้านหลังเนี้ย มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย แต่คุณนัทเขาก็พยายามจะไม่คิดอะไร เขาก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเรามาแปลกที่แปลกถิ่นละมั้ง ก็เลยรู้สึกแบบนี้ พอเข้ามาในตัวบ้าน ในบ้านเนี่ยมันก็จะมีห้องโถงตรงกลางบ้าน ซึ่งห้องโถงเนี่ยมันจะกว้างใหญ่มากเลยนะ แต่เขากลับรู้สึกอึดอัดแปลกๆ เขาก็คิดไปว่า เออ มันอาจจะเป็นเพราะความมืดหรือเปล่า มันก็เลยทำให้รู้สึกอึดอัด และอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังเนี้ย มันถูกปิดไว้มานาน มันก็เลยรู้สึกอึดอัด แล้วก็เหม็นอับ มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ ส่วนบันไดบ้านที่จะขึ้นไปบนชั้นสองเนี่ย มันจะอยู่ตรงกับประตูทางเข้าบ้านพอดีเป๊ะเลย ด้านซ้ายมือมันก็จะเป็นโซฟารับแขก ส่วนด้านขวามือมันก็จะมีตู้โชว์ แล้วก็มีทีวีเก่าๆอยู่เครื่องหนึ่ง หน้าทีวีเนี่ยมันจะมีเก้าอี้โยกที่เป็นเก้าอี้ไม้ ที่เราสามารถจะนั่งก็ได้หรือว่าเอาไว้นอนก็ได้ พอเข้ามาในบ้าน คุณนัทเขาก็จัดการทำความสะอาด โดยการเริ่มจากโซนด้านขวามือก่อน เพราะเขาคิดว่าเขาจะนอนตรงหน้าทีวีนี่แหละ หลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จแล้วโซนหนึ่ง เขาก็คิดขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย อยากออกไปซื้อธูปซื้อเทียน เพื่อที่จะนำมาไหว้ศาลพระภูมิที่มันอยู่ตรงหน้าบ้านซะหน่อยดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนแปลกที่แปลกถิ่น มาในที่ที่ไม่เคยมา ก็ขอไหว้เจ้าที่เจ้าทางซะหน่อยก็แล้วกัน เขาก็เดินออกจากบ้านไป ไปที่ร้านค้า แต่พอไปถึงร้านค้าปุ๊บ เขาก็ไปเจอเข้ากับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจอขนมนมเนย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยลืมซื้อธูปซื้อเทียนกลับมา ตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนคนที่เห็นของตรงหน้า มันก็เลยทำให้ลืมไปเลยว่าเราจะมาซื้ออะไร ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนเป็นไหม แต่ว่าผมเนี่ยเป็นประจำเลยนะ คิดอยากจะไปซื้ออะไร พอไปถึงร้านค้าเนี่ยกลับลืมซื้อมาซะอย่างนั้น ในหัวตอนนั้นน่ะ เขาคิดแค่ว่า เออ เดี๋ยวซื้อเบียร์ติดไม้ติดมือไปสักขวดดีกว่าวะ เดี๋ยวคืนนี้กะว่าจะดื่มเบียร์สักขวดจะได้หลับสบาย คุณนัทเขาก็เดินหิ้วเบียร์กลับมาที่บ้าน พอเดินกลับมาถึงบ้าน ตอนนั้นมันก็เป็นเวลาประมาณสักหกโมงกว่าๆแล้ว พอมาถึงหน้าบ้านปุ๊บ เห็นศาลพระภูมิขึ้นมา ก็เลยทำให้เขานึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลืมซื้อธูปซื้อเทียนมา ก็ว่าอยู่ว่าจะออกไปซื้อธูป แต่ดันลืมซะงั้น เขาก็คิดในใจว่า เออ ช่างมันก่อนก็แล้วกัน เอาไว้เดี๋ยวค่อยซื้อพรุ่งนี้เอา เพราะว่าวันเนี้ยขี้เกียจเดินออกไปแล้ว เพราะว่าตัวบ้านกับร้านค้าเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะไกลกันอยู่พอสมควร คุณนัทเขาก็เดินเข้ามาในบ้าน เอาเบียร์ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วก็รีบทำความสะอาดในส่วนที่มันเหลืออยู่ หลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วเนี่ย คุณนัทเขาก็รู้สึกคาใจกับคำพูดที่ว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงห้ามนักห้ามหนาว่า ห้ามขึ้นไปชั้นสองวะ ด้วยความสงสัยอยากรู้อยากลอง เขาก็เลยมีความคิดที่ว่า อยากจะแอบขึ้นไปดูบนชั้นสองว่ามันมีอะไร แต่ในขณะที่เขากำลังจะก้าวเท้าขึ้นบันไดไปเนี่ย เมื่อเท้าเขาเหยียบลงบันไดขั้นแรก หูเขากลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังขึ้นมาจากข้างบน มันเป็นเสียงตึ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 ง คล้ายกับว่ามันมีอะไรสักอย่าง วิ่งอยู่ข้างบนชั้นสอง พอเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย เขาก็หยุดชะงัก แล้วก็ฟัง พร้อมกับเงยหน้าขึ้นไปมองบนชั้นสอง แต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย มันกลับเป็นเพียงแค่ ชานระเบียงมืดๆเท่านั้น ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะมันก็เย็นและจนจะพลบค่ำแล้ว บรรยากาศมันก็ดูน่ากลัว ขนมันก็ลุกขึ้นมา เขาก็เลยเปลี่ยนใจก้าวถอยหลังลงมา เดินกลับไปนั่งพักอยู่ตรงบริเวณหน้าทีวี ในหัวเขาเนี่ยก็คิดว่า เฮ้ย ไอเสียงนั้นน่ะ มันไม่น่าจะใช่เสียงหนูนะ มันน่าจะเป็นเหมือนเสียงหมาหรือเสียงแมวตัวใหญ่ๆวิ่งมากกว่า แต่ด้วยความเพลียจากการที่เขาทำความสะอาดบ้านมา ทำให้คุณนัทไม่อยากจะคิดอะไรต่อละ ได้แต่หลับตาเอนหลังลงบนเก้าอี้โยก ภายในห้องโถงเนี่ย เมื่อเราปิดประตูปิดหน้าต่างครบหมดทุกบาน มันก็รู้สึกว่าภายในบ้านเนี่ยมันเงียบมากๆ ไม่ว่าตอนนั้นคุณนัทเขาจะรู้สึกง่วง รู้สึกเพลียขนาดไหนก็ตาม เขาก็หลับไม่ลง มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาแปลกที่แปลกถิ่นก็เป็นได้นะ เขาก็เลยลุกขึ้นมาเปิดโทรทัศน์ดู พร้อมกับหยิบเบียร์ในตู้เย็นมาดื่มด้วย พอดื่มเบียร์หมดขวดปุ๊บ เขาก็ล้มตัวลงนอนกับพื้น โดยการนอนเนี่ยมันเป็นการนอนแบบตะแคงข้าง ในจังหวะที่เขากำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับ เขาก็รู้สึกได้ว่า เหมือนมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาสะกิดที่หลังเขา เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ อะไรมาสะกิดที่หลังเขาวะ เขาก็จะหันตัวกลับไปมอง แต่ปรากฏว่า ร่างกายของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับได้ เขาก็คิดขึ้นมาในใจว่า เฮ้ย นี่เราโดนผีอำเหรอวะ แบบนี้เหรอที่เขาเรียกว่าผีอำ เกิดมาไม่เคยโดนเลย แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าคุณนัทเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ เขาก็เลยไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากมายกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่เขาก็พยายามดิ้นรนเพื่อให้มันหลุดจากอาการนี้ เขาก็พยายามดิ้นอยู่นานเลย จนดิ้นมาพักใหญ่ เขาก็หลุดมาได้ เขาก็เลยลุกขึ้นมานั่ง พร้อมกับกวาดสายตาไปรอบๆห้อง แล้วเขาก็พูดขึ้นมาในใจว่า ผมมาดีนะครับ ผมไม่ได้มารบกวน ผมแค่มาทำความสะอาดบ้านเฉยๆ อย่ามากวนผมเลย ผมขอพักผ่อนเถอะนะครับ จากนั้นเขาก็ล้มตัวลงนอนต่อ ผ่านไปสักพักหนึ่ง ก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างเนี่ย มาแตะที่หลังเขาเหมือนเดิม แต่ครั้งเนี้ย มันกลับมีเสียงเด็กหัวเราะขึ้นมาด้วย มันเป็นเสียงเด็กหัวเราะที่เหมือนเสียงแบบเด็กหัวเราะแบบสนุกสนานนะนะ และสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันมีอะไรมาแตะที่หลังเขาเนี่ย มันกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ จากตอนแรกที่มันเป็นแค่การแตะสัมผัสเนี่ย แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามีเท้าของเด็กมาเตะเบาๆที่หลังเขา ในใจคุณนัทเนี่ย เขาก็คิดแล้วว่า เอาแล้วเว้ย กูโดนดีเข้าแล้ว จากนั้นเขาก็พลิกตัวกลับมามอง แต่การมองของเขาเนี่ย มันเป็นการมองแบบคนสลึมสลือนะ มันก็มองไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่คุณนัทเขาเห็น เขาเห็นเป็นขาของเด็ก อายุประมาณสัก สามสี่ ขวบ มันเป็นขาดูเล็กๆ แห้งๆ ซีดๆ กำลังนั่งห้อยลงมาจากตู้โชว์บริเวณข้างๆทีวี เขาเห็นแค่ขานะ เขาไม่ได้เห็นตัว ลักษณะของขาที่เขาเห็นเนี่ย เป็นเหมือนเด็กนั่งห้อยขาลงมาจากตู้โชว์ แล้วก็แกว่งขาไปมา พอเห็นแค่นั้นแหละ เขาก็ตกใจสะดุ้งสุดขีดเลย ใจนี่หายแวบไปเลย เหมือนคนที่แบบอาการเหมือนคนตกจากที่สูงอ่ะ เขาก็เลยรีบดีดตัวลุกขึ้นมานั่ง ก็พยายามเพ่งมองดูบนตู้โชว์ใบนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็กลับไม่ได้มีอะไร มันก็เป็นแค่ตู้โชว์เปล่าๆ ในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเวลาประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆแล้ว ความเงียบในบ้านทำให้เขารู้สึกหูอื้อขึ้นมา เขาก็พยายามกวาดสายตามองไปรอบๆบ้าน แต่เขาก็ไม่พบอะไร มันมีเพียงแค่ไฟดวงเดียวที่มันเปิดอยู่กลางห้องโถงเนี่ย ซึ่งไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากมายเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้บริเวณรอบๆบ้านเนี่ย มันจะมีมุมมืดๆเกิดขึ้นอยู่หลายจุด พอมองไปแล้วเจอแบบนั้นนะ มันก็รู้สึกขนลุกวูบขึ้นมาทั้งตัวเลย ในใจเขาเนี่ยคิดแล้วว่าเฮ้ย จะเอาไงต่อดีวะ จะนอนต่อมันก็นอนไม่หลับเพราะว่าระแวงไปหมดแล้วตอนเนี้ย เขาก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า เออ เดี๋ยวเดินออกไปนั่งที่ร้านเกมดีกว่า เพราะว่าหน้าปากซอยตอนที่เขาเดินเข้ามาเนี่ยมันมีร้านเกมอยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนะร้านเกมมันจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้ผมไม่รู้นะว่าตอนเนี้ยมันยังเปิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่า พอเขาตัดสินใจได้แล้วปุ๊บ เขาก็รีบลุกจากที่นอนเดินไปตรงหน้าประตูเพื่อที่จะเปิดประตูออกไป แต่พอเขาเอื้อมมือไปจับที่ลูกบิดประตูปุ๊บ หูเขากลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากด้านหลัง มันเป็นเสียงดังกุกกักกุกกักกุกกักดังมาจากข้างหลังเขา เสียงนั้นเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเย็นสันหลังวูบขึ้นมาเลย แต่เขาก็พยายามจะไม่หันกลับไปมองเด็ดขาด กลัวว่าถ้าหันกลับไปแล้วเขาเจอภาพที่ไม่อยากเห็นเนี่ย มันจะไปกันใหญ่ เขาก็รีบเปิดประตูปิดประตูแล้วก็เดินออกจากบ้านทันทีโดยที่ไม่หันกลับมามองเลย ในคืนนั้นเขาก็อยู่ที่ร้านเกมทั้งคืน เช้าวันต่อมา ด้วยความสงสัยว่า เฮ้ย ไอเด็กที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ย มันเป็นใครกันวะ หรือมันมีอะไรอยู่ในบ้านหลังนี้หรือเปล่า ด้วยความอยากรู้อยากลอง คุณนัทก็เลยเดินกลับมาจากร้านเกมเข้ามาในบ้าน ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักหกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าละกลางวันเลยนะตอนเช้าเลยนะ พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บ เขาก็พยายามหาดูว่า ผู้พันเนี่ยแกเลี้ยงอะไรไว้หรือเปล่าในบ้านหลังเนี้ย พวกกุมารทองลักยมลูกกอกเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเขาเลี้ยงไว้หรือเปล่า แต่หาจนทั่วเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอ แต่มันก็เหลือเพียงแค่ชั้นสองนี่แหละที่เขายังไม่ได้ขึ้นไป พอคิดได้แบบนั้นคุณนัทเขาก็ตัดสินใจว่า เอาวะ ยังไงวันเนี้ยก็จะต้องขึ้นไปดูให้ได้เลยว่า ข้างบนชั้นสองเนี่ยมันมีอะไร เขาก็กำลังจะเดินขึ้นไป และพอกำลังจะเดินขึ้นบันไดขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม พอถึงขั้นที่สามปุ๊บ มันก็มีเสียงดังตึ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 ง ดังขึ้นมา ซึ่งแน่ใจได้เลยว่าไอ้เสียงเนี้ย มันเป็นเสียงวิ่งของคนแน่นอนเลย พอได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยไม่กล้าที่จะขึ้นไปดูต่อแล้ว เพราะกลัวว่า สมมุติถ้ามันเป็นคนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดเดินขึ้นไปแล้วเขาต้องโดนด่าแน่ๆเลยว่าใครอนุญาตให้ขึ้นมา แต่ถ้ามันไม่ใช่คนล่ะ พอเขาคิดได้แบบนั้นแล้วเนี่ย เขาก็เลย ก้าวเท้าถอยลงมาแบบช้าๆ พอลงมาได้ปุ๊บ เขาก็มายืนคิดทบทวนว่า เฮ้ย มันคืออะไรกันแน่วะ ที่เราได้เห็นแล้วก็ได้เจอมาเนี่ย ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่เคยกลัวเรื่องแบบนี้เลยนะ แต่ตอนเนี้ยทำไมมันรู้สึกว่า บ้านหลังเนี้ยมันถึงมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างบนชั้นสอง เขาก็เงยหน้าขึ้นไปมองตรงที่ระเบียงชั้นสองอีกทีหนึ่ง ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตอนเช้านะ แต่เขากลับรู้สึกขนลุกแบบบอกไม่ถูก จากนั้นเขาก็ตัดสินใจว่า เออ เดี๋ยววันเนี้ยออกไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า เพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ ช่วงเช้าคุณนัทเขาก็ออกไปเดินเล่นที่ห้างข้างนอก พอตกเย็นปุ๊บ เขาก็ต้องจำใจกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก่อนกลับเนี่ย เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า เออ เราไม่ได้ซื้อธูปซื้อเทียนมาไหว้ศาลพระภูมิเลยนี่หว่า เขาก็เลยซื้อธูปซื้อเทียนติดไม้ติดมือกลับมาด้วย จากนั้นพอมาถึงบ้านก็จุดธูปไหว้ศาลพระภูมิที่อยู่ตรงหน้าบ้าน หลังจากเสร็จแล้วเขาก็เข้าเข้ามาในบ้าน พอตกกลางดึก ถึงเวลาที่เขาจะต้องนอนละ ก่อนจะนอน คุณนัทเขาก็พูดลอยๆออกมาว่า ในบ้านหลังเนี้ย ผมไม่รู้นะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ถ้ามีออกมาให้ผมเห็นหน่อย คือที่เขาพูดแบบเนี้ย เขาไม่ได้เป็นการท้าทายนะ แต่เขารู้สึกอึดอัดมากกว่า เพราะว่าเขาอยากจะรู้ว่าที่เนี่ยมันมีอะไรอยู่จริงๆหรือเปล่า จนเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงห้าทุ่ม คุณนัทเขาก็พลอยหลับไป หลับไปได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่าเขาได้ยินเสียงดังมาจากข้างบนชั้นสอง มันเป็นเสียงดังแบบกุกกักกุกกักกุกกัก พอเขาลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆแหงนหน้าไปมองตรงชานระเบียงชั้นสองเนี่ย แต่สายตาเขากลับไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง อยู่ตรงบริเวณทางขึ้นบันไดชั้นสอง ทั้งๆที่ตรงนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นพื้นที่โล่งๆ แต่มันกลับมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้น คุณนัทเขาก็พยายามเพ่งมองดูให้มันชัดเจนว่า เฮ้ย มันคืออะไรวะ เพราะตอนนั้นน่ะมันก็ดึกมากแล้วนะ มันก็เลยมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ในใจเขาก็คิดว่า มันจะเป็นคนหรือเป็นขโมยหรือเปล่าวะ ก็พยายามเพ่งมองดู พอเพ่งมองดูดีๆเนี่ย ร่างร่างนั้น มันก็เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากคน มันเป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงผมยาว ผมเนี่ยนะ มันปิดบังใบหน้าเธอทั้งหมดเลย เธอสวมชุดคลุมท้องสีขาวๆ ในตอนนั้นน่ะ คุณนัทเขาก็ตกอยู่ในอาการมึนงง ก็พยายามเพ่งมองดูให้มันชัดเจนว่า เฮ้ย มันเป็นใคร แต่ในขณะที่เขากำลังเพ่งมองดูอยู่เนี่ย อยู่ๆ ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ค่อยๆหันหน้ามามอง แล้วเธอก็วิ่งพุ่งพรวดมาหาคุณนัทอย่างเร็วเลย พอมันเป็นแบบนั้นน่ะ คุณนัทเขาก็ตกใจสะดุ้งสุดตัวเลย จิตใจเนี่ยมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เขาก็รีบวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้นอย่างไวเลย โดยการที่ไม่หันกลับไปมองเลยนะ เขาก็ไปนั่งพักตั้งสติอยู่ตรงหน้าบริเวณร้านสะดวกซื้อแถวๆบริเวณปากซอย เขาก็คิดทบทวนว่าไอเหตุการณ์ที่เขาเจอมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วต่อไปเนี้ยจะเอายังไงต่อดี แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย ลืมปิดประตูบ้านไว้นี่หว่า ถ้ามันมีโจรมีขโมยเห็นว่าบ้านผู้พันเนี่ยเปิดเอาไว้ แล้วมันมาขโมยของในบ้านผู้พันเนี่ย เขาต้องซวยแน่ๆเลย เขาก็เลยต้องจำใจเดินกลับไปที่บ้านหลังนั้นเนี่ยอีกรอบหนึ่ง เมื่อไปถึงประตูรั้วหน้าบ้าน เขาก็ยืนห่างๆทำใจอยู่พักหนึ่ง เขาก็รวบรวมสติรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเดินเข้าไปในรั้วบ้าน อย่างที่บอกไปว่าบ้านหลังเนี้ยตอนที่ออกไปเนี่ยรั้วข้างนอกมันไม่ได้ปิดเอาไว้ พอเขาเดินเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะไปปิดประตูในบ้านเนี่ย แต่เมื่อเดินไปถึงประตูปุ๊บ อยู่ๆประตูมันก็ปิดใส่หน้าเขาดังตึ้ง แล้วมันก็มีเสียงวิ่งดังมาจากข้างบนชั้นสองดังตึ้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 ง แค่นั้นแหละ คุณนัทเขาก็อยู่ไม่ได้ละ เขารีบวิ่งกลับไปที่ร้านเกมเหมือนเดิม แล้วก็กะว่าเดี๋ยวรอตอนเช้าคุณนัทเขาจะขอยืมโทรศัพท์เจ้าของร้านเกมโทรเข้าไปที่ค่ายเพื่อที่จะติดต่อคุยกับนายหมู่ให้แกมารับ เช้าวันถัดมา พอคุณนัทเขาได้เจอกับนายหมู่ เขาก็เลยเอาเรื่องเนี้ยเล่าให้กับนายหมู่ฟัง แล้วก็ถามว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่าครับท่าน เพราะผมเจอเด็กแล้วก็เจอคนท้องด้วย สองคนเนี้ยเขาเป็นใครครับ พอถามมาแบบนี้ปุ๊บ นายหมู่แกก็ไม่ยอมเอ่ยปากบอกกับคุณนัทมาแม้แต่คำเดียวนะ เขาก็บอกมาแค่ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว ไอ้ครั้นว่าคุณนัทจะไปถามผู้พันที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย เขาก็ไม่กล้าพอ เขาก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปถามกับเพื่อนๆที่อยู่ในค่ายแทน ต่างคนก็ต่างบอกว่า เขาก็ไม่รู้เหมือนกันถึงประวัติบ้านหลังเนี้ยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ทหารรุ่นไหนๆก็ตามที่โดนเข้าไปทำความสะอาดที่บ้านหลังเนี้ย ต้องโดนดีทุกคน จนสุดท้ายแล้วตัวคุณนัทเองเขาก็ไม่รู้นะว่า เหตุการณ์ที่เขาเจอมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ได้แต่ตั้งคำถามอยู่ในหัวเขามาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนัทเขาได้ไปเจอมาที่บ้านพักนายทหารท่านหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังมาจนจบแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องผีเลยนะ ผมว่าเลิกได้ก็เลิกเถอะครับ ไอการที่เกณฑ์ทหารเข้าไปแล้วก็เอาไปรับใช้ทำความสะอาดบ้านหัวหน้าเนี่ย ผมว่ามันดูทุเรศนะ ทำอย่างกับเป็นทาสเลยอะ ไอคนที่โดนเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ เพราะว่าโดนใช้ก็ต้องทำ จะหือจะอือก็ไม่ได้ เอาละช่างมันเถอะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนัทเขาได้ไปเจอมานะครับ